เรื่องหมู่นี้
เดี๋ยววันนี้จะให้ตาพูดเรื่องสูตรเคล็ดลับระหว่างเมียหลวงกับเมียน้อย อ่ะตา สูตรเมียหลวง
เมียหลวงบอกว่า อีแข้วว่อง อีท้องลาย อีตายยาก อีดากบาน อีบ่ขานกะจา อีค้านำเขาก็บ่เป็น เห็นคนกะย้าน ยามหมู่อยู่ ยามหมู่เขามาหา ซั่น นี่คำคมของเมียใหญ่
คำคมของเมียน้อยเด้อครับ
เมียน้อยว่า ผู้เพิ่นอ้อย อันเว้าค่อย ผู้เพิ่นอ้อยเก่ง ผู้เพิ่นเด้งดี ผู้เพิ่นฮู้หีฮัด ผู้เพิ่นฟัดเบิดคืน ผู้เพิ่นยืนท้องขาว แผ้วพราวไปด้วยเสน่ห์ บ่เอก็งาม บ่ถามกะจา
โอ้ อาจจะมีคำไม่สุภาพบ้างนะครับ แต่ในคลิปนะครับ ขอบคุณครับ